ใครขี้หวงมากกว่ากันครับ
呃，接下来问题是谁更容易吃醋？
หนึ่งสองสามมา ตอบปอยอีกแล้วฝั่งนู้นตอบภูวิน ใช่ไหมตอบภูวินใช่ไหมคำตอบคือ ข้อต่อมาผมชอบข้อนี้มาก
ยังไงครับ
ใครชอบเปย์
OK，接下来的问题是，
ใครเป็นคนสายจ่ายเงิน
呃，哪一方更更愿意出，更愿意花钱？
ใครเป็นคนสายเปย์อ่ะ
ปอนปอนและคำตอบคือ
ผมเองครับ
ปอนไม่หิวข้าวอ่ะ
สายสายเปย์ครับผมแบบว่า
ไม่หิวข้าวพาไปเลี้ยงมันดิ
ได้นะ
ได้ไหม
ได้ครับ
เสียงอ่อยเชียวนะ
ได้ครับ
ข้อต่อมานะครับใครโรแมนติกมากกว่ากัน
呃，下一个问题是谁是更浪漫的那个人呢？
แน่ใจป่ะ
ใครโรแมนติกนะครับฝั่งนี้ตอบภูวินฝั่งนู้นตอบปอนคำตอบคือ เอ่อ ข้อต่อมานะครับใครเสียอาการบ่อยกว่ากัน
呃，接下来的问题是哪一方更容易因为
ปอน
另一方而有点
และปอนเพราะฉะนั้นคำตอบคือ
ใครนั่นนะ
ใครนะ
คงต้องเป็นผมแล้วใช่ไหมล่ะอันเนี้ยจำไม่ได้
ปอนถูกต้อง และ